นี่ ด้วยได้ไหมด้วยได้ไหม โหยากแล้วสิ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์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 
คนใหม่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 และคนใหม่
งงเลย เอวาแลนด์สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเอวาแลนด์ดินแดนของเอวาที่มีแต่ความสนุกสดใสและรอยยิ้ม วันนี้เอวาอยู่ที่ Zookeeper ค่ะ ที่นี่มีสัตว์แปลกๆมากมายเลยนะคะ มีทั้งแมงป่อง แมงมุมเต็มไปหมดเลยค่ะ ส่วนสัตว์ที่น้องเอวาชอบที่สุดใน Zookeeper นะคะ ก็คือแรคคูนนั่นเองค่ะ น้องน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ น้องเอวารู้สึกอยากเล่นแล้วค่ะ ไปดูกันเลย
ก่อนที่เอวาเนี่ยจะไปเล่นกับสัตว์ต่างๆ พี่มีภารกิจให้เอวาทำการตามหาสัตว์ทั้ง 5 ตัว แต่พี่จะมีพาสปอร์ตเพื่อที่จะให้เอวาเนี่ยสะสมสติกเกอร์แต่ละด่าน ถ้าเอวาเนี่ยทำสำเร็จพี่จะให้สติกเกอร์ 1 ตัว มาคำใบ้แรกเป็นสัตว์คล้ายๆตัวชะมด มีจมูกยาวเหมือนหมู แล้วก็เป็นโลโก้ของร้าน
ง่ายมากเลยค่ะ เพราะว่าน้องเอวามาที่นี่ตั้ง2 ครั้งแล้ว เราไปตามหากันเลยดีกว่าค่ะ เอวาแลนด์อยู่ฝั่งนี้หรือเปล่านะหรืออยู่ฝั่งนี้ หรืออยู่ฝั่งนี้ นี่ ตัวนี้ใช่ตัวที่คล้ายๆชะมดจมูกยาวเหมือนหมู แล้วก็เป็นโลโก้ของร้านใช่ไหมคะ
ถ้าตัวเนี้ยยังไม่ใช่ครับ ตัวที่หนูพูดจะเป็นตัวด้านในนี้ จะเป็นตัว Aardvark
ตัวใหญ่มาก กินหมดไวมาก น้องชื่ออะไรเหรอคะ
น้องชื่อน้องพิกเล็ตครับ
น่ารัก น้องหนักเท่าไหร่เหรอคะ
ประมาณ 50-60 โลครับ
น้องอายุเท่าไหร่เหรอคะ
น้องจะอายุประมาณ4 ขวบกว่าครับ
มาแล้วภารกิจต่อไปพี่จะให้เอวาเนี่ยทำอาหารให้อาร์ดวาร์ก
เราจะใช้ช้อนนี้ตวง ใช้อัตราส่วนใช้จิ้งหรีด1 ส่วน 1 ช้อนนี้ อาหารเม็ด1 ช้อนเท่ากัน แล้วก็ใช้น้ำ2 ช้อนครับ
ด้วยได้ไหมด้วยได้ไหม
แล้วก็เอาไข่นกกระทา1 ฟอง
เอาลงไปเลยเหรอคะ
ต้องตอกด้วยครับ ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่ตอกให้ <laughs> จะได้ไม่เปื้อนครับ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปจะเป็นวิธีการปั่นครับ แต่เดี๋ยวหนูเดินตามหลังพี่มานะ
รู้หรือไม่ ตัว Aardvark พวกมันสามารถกินมดและปลวกได้มากถึง 50,000 ตัวต่อคืน
แบบนี้ต้องปัดให้ทุกมื้อเลยไหมคะ
เราก็ปั่นให้2รอบครับเช้ากับเย็นแต่ถ้ากลางวันมีลูกค้าทำกิจกรรมรอบเย็นเราก็จะลดปริมาณอาหารลงไม่ให้เขากินปริมาณที่มากเกินไปเดี๋ยวจะสุขภาพอ้วนเกินครับ
ต้นกำเนิดน้องมาจากประเทศอะไรเหรอคะ
ต้นกำเนิดน้องถ้าสายพันธุ์นี้จะมาจากประเทศซูดานครับแต่น้องจะแพร่หลายในทวีปแอฟริกา
ทำไมน้องเหมือนจิงโจ้บางทีก็เหมือนหมูล่ะคะ
เป็นสัตว์โบราณนะครับวิวัฒนาการมาอย่างยาวนานเขาก็จะมีลักษณะที่แปลกประหลาดนิดนึงนะครับและเขาก็จะมีลักษณะที่แบบว่าไม่เหมือนสัตว์อื่นด้วย
ไม่พอแล้วมั้งนี่
อย่างหน้าตาเขาอ่ะเป็นตัวกินมดที่หน้าตาเหมือนจิงโจ้เห็นไหม
อุ้ย หนูทำภารกิจเสร็จแล้วขอสติกเกอร์หน่อยค่ะ
ได้ครับ โอเค
ขอบคุณค่ะ ตัวที่1สำเร็จแล้วค่ะเหลืออีก4ตัวค่ะไปกันต่อ ตัวที่2ภารกิจที่2มาเลยค่ะ
คำใบ้ตัวที่2นะคะ มีจมูกยาว ลิ้นยาว อาหารโปรดคือสัตว์ตัวเล็กๆ ปีนต้นไม้เก่ง ตัวเล็กกว่าตัวอาร์กวาร์ก
ตัวอะไรกันนะ อุ้ย <laughs> เจอกันอีกแล้วนะคะ
ครับ
พี่คะที่จมูกยาวลิ้นยาวปีนต้นไม้เก่งกินสัตว์ตัวเล็กๆแล้วก็ตัวเล็กกว่าอากวากอะคะ
เป็นน้องตัวนี้ น้อง Tamandua ครับ น้องเอเวลลองจับไหมครับ
ใช่เลยค่ะตัวนี้นี่แหละ น่ารักมากน้องมาจากที่ไหนเหรอคะ
มาจากอเมริกาใต้ครับ แล้วก็แพร่หลายถึงอเมริกากลางเลย
น้องอายุเท่าไหร่เหรอคะ
ตัวนี้อายุประมาณ1 ขวบครับ หนูลองจับที่หางเขาก็ได้ หางเขาจะแน่นๆแบบมีกล้ามเนื้อเยอะ
ตัวนี้มีชื่อไหมคะ
น้องชื่อวอลแวร์ครับ
วอแว
ชอบแกล้งคนอื่นชอบแกล้งเพื่อนแกล้งพี่เลี้ยงครับ
<laughs> น้องกินอะไรเหรอคะ
ตัวนี้เขาจะกินเหมือนอาร์กวากเลยแต่จะเพิ่มเติมตรงที่ว่าเขาจะ กินน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ด้วยครับสายพันธุ์นี้แล้วก็ สามารถกินตัวอ่อนจากรังผึ้งกินน้ำผึ้งได้ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นะครับหางเขาจะใช้ทรงตัว ใช้เกาะมือขาที่5
มาภารกิจย่อยต่อไปก็คือ พี่จะให้เอวาเนี่ย ถ่ายลิ้น Tamandua ให้ได้
โอ้ยากแล้วสิ พี่คะต้องทำยังไงเหรอคะให้น้องแลบลิ้น
เดี๋ยวพี่เอาโยเกิร์ตให้เป็นเหมือนขนมเขา
เอาอย่างนี้นะคะพี่จอมเดี๋ยวพี่จอมจะเป็นคนให้ส่วนหนูจะเป็นคนถ่ายนะคะ
ได้ครับ ก็คุยแอบนะครับนั่นแหละ
เดี๋ยวเราขอเช็คแป๊บนึงนะ ไม่เห็น <laughs> ภารกิจสำเร็จแล้ว พี่จอมคะหนูทำภารกิจเสร็จแล้วมีสติกเกอร์ให้หนูไหมคะ
มีครับโอเคเดี๋ยวพี่แปะให้ครับ
ขอบคุณค่ะ เย้
รู้หรือไม่ ตัวทาแมนดัว ลายหางแข็งแรงของพวกมันมีเกล็ดจึงทำให้มีแรงจับยึดใช้สำหรับเกาะกิ่งไม้ได้อย่างมั่นคง เหมือนมีแขนที่ 5 เลยล่ะ
หนูพร้อมสำหรับภารกิจต่อไปแล้วค่ะ
รู้หรือไม่ นักวิทยาศาสตร์ยอมรับว่าความฉลาดของอีกานั้น เทียบเท่ากับเด็กอายุ 5-7 ขวบ หรือเทียบเท่ากับลิงชิมแปนซีได้เลยทีเดียว
ขอภารกิจตัวที่3ด้วยค่ะ
คำใบ้ตัวที่ 3 ชอบยืนสองขา มีขนสีน้ำตาล ขอบตาสีดำเหมือนใส่แว่น ตัวเล็กๆ
หนูรู้ค่ะ เดี๋ยวพาไปค่ะ อ้าว พี่จอมอีกแล้ว <laughs> ตัวนี้ใช่ตัวที่
ขอบตาดำเหมือนใส่แว่น ชอบยืนสองขาขนสีน้ำตาล แล้วก็ตัวเล็ก ซนขี้เล่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วหนูรู้ไหมตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
รู้ค่ะ เมียแคทใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวนะอันนี้เอาไว้ให้อาหารน้องแบ่งกันคนละตัวครับ
น้องอัพไปแล้ว
รู้หรือไม่ เมียแคทมีวงแหวนสีดำรอบดวงตา ที่ช่วยลดแสงจ้าจากดวงอาทิตย์ในทะเลทราย ทำหน้าที่เหมือนแว่นกันแดด
โอเคครับ
น้องมาจากไหนเหรอคะ
น้องมาจากแอฟริกาครับ
น้องมีชื่อไหมคะ
น้องมีชื่อโมจิกับโมโจครับ
ทำไมน้องอยู่ไม่นิ่งเลยคะ
เขาเป็นสัตว์ที่ขี้ระแวดระวังสูงเพราะเขาเป็นสัตว์ที่ถูกล่าครับเขาก็เลยไม่ค่อยอยู่นิ่งสายตาเขาจะ มองซ้ายมองขวาตลอดมองหาศัตรูเขามองหาพวกนกเหยี่ยวที่จะมากินเขาอะไรเงี้ยครับ
ภารกิจย่อยของด่านนี้ก็คือ พี่จะให้เอวาทำ challenge TikTok กับตัว meerkat
หนูทำภารกิจเสร็จแล้วค่ะ พี่จอมมีสติกเกอร์ให้หนูไหมคะ
นี่ครับ โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ ได้3อันแล้วค่ะ เหลืออีก2อัน พร้อมไปทำภารกิจที่4ภารกิจต่อไปหนูจะเจอพี่อีกไหมคะ
หนูไปหาตัวอะไรภารกิจต่อไปครับ
เป็นสัตว์เลื้อยคลาน
โอ้ถ้าเป็นสัตว์เลื้อยคลานจะไม่เจอครับพี่ไม่ใช่สายสัตว์เลื้อยคลาน
เอวาแลนด์
คำใบ้ที่ 4 ก็คือเป็นสัตว์เลื้อยคลาน แล้วก็เป็นสัตว์เลือดเย็น
อะไรสักอย่าง ไส้เดือนไม่มีขา
อ่ะนึกออกแล้วค่ะ
เฮ้ย
ตัวนี้น่าจะใช่นะคะ พี่คะใช่ตัวนี้หรือเปล่าคะที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานบางชนิดบางพันธุ์ก็มีพิษแล้วก็ดุอะค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้คืองู BallPython นะคะ งู BallPython จัดว่าเป็นงูเลี้ยงสวยงาม จะมีสีสันและลวดลายที่แตกต่างกันท่าน นี่ เดี๋ยวพี่จะออกมาให้ดูนะ
<laughs> เล่นถูกคนจะด้วย
พี่กลัวเหรอ
รู้หรือไม่ สามารถมองเห็นความร้อนจากร่างกายเหยื่อได้ ด้วยอวัยวะรับความร้อนบริเวณปากเหมือนกล้องอินฟราเรดธรรมชาติเลยล่ะ
พี่คะน้องตัวนี้กินอาหารอะไรเหรอคะ
เป็นหนูแช่แข็งนะ
น้องมีพิษไหมคะ
น้องไม่มีพิษค่ะ
แล้วตัวนี้น้องมีชื่อไหมคะ
ตัวนี้ชื่อคุณทุเรียนค่ะ
<laughs> น้องทุเรียน
ภารกิจต่อไปพี่จะให้เอวาเนี่ยกล้าไหมที่จะให้งูอยู่บนไหล่เรา1 นาที
กล้าค่ะ
เฮ้ยไม่กลัวเลยเหรอ
ไม่กลัว
โอเค
คำเตือน กิจกรรมนี้อยู่ภายใต้การดูแลของวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ เด็กๆ ไม่ควรจับหรือเล่นกับงูเองโดยไม่มีผู้ใหญ่ดูแลนะคะ
โว้
อุ้ย
พร้อมแล้วจับเวลาแล้วนะ
จับแล้วนะ เฮ้ยไม่กลัวเลยเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเอาแล้วแล้ว
อย่าเลียมืออย่าเลียมือ
30 วิแล้ว20 วิแล้ว
อาจจะอยากนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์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 สิ่ง
อุ้ย ไม่เอาดีกว่า
20 วิ
ศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์
10 วิ
เออ
9 8 7 6 5 4 3 2 1
อุ้ย เย้
เก่งมาก ถือว่าสำเร็จ
ขอบคุณค่ะ หนูทำภารกิจเสร็จแล้วพี่มีสติกเกอร์ให้หนูไหมคะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะเย้ ในที่สุดน้องเอวาจะได้ทำภารกิจสุดท้ายแล้ว คำใบ้มาเลยค่ะ
คำใบ้ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวเนี่ยเหมือนปุยเมฆเดินได้ ขนเนี่ยนุ่มฟู ชอบร้องตอนเช้า
อ๋อนึกออกแล้วค่ะไปกันเลย ช่วยด้วยเปิดประตูไม่เป็น เอวาแลนด์ เฮ้ย นุ่มฟูด้วย ตัวนี้น่าจะใช่นะคะ พี่คะ ตัวนี้ใช่ขนนุ่มฟูเหมือนปุยเมฆแล้วก็ชอบร้องตอนเช้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้คือไก่ซิลกี้ค่ะ
น้องชื่ออะไรเหรอคะ
น้องชื่อขนไหมค่ะ
พี่จำชื่อได้เหรอคะ
ชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะ
อ่ะฮะ
ขนไหม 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 และขนไหม
<laughs> งงเลย
รู้หรือไม่ ไก่ขนฟู หรือไก่ซิลกี้ มีเส้นขนที่ดูคล้ายเส้นผมของเรา มีน้ำหนักเบาและนุ่มสุดๆไปเลย
อันนี้จะเป็นไก่ที่อยู่ต่างประเทศแล้วเรานำเข้ามาเพาะพันธุ์ เป็นไก่สวยงาม
เขาออกไข่ได้ไหมคะ
เขาออกไข่ได้ค่ะ
ภารกิจย่อยสุดท้ายนี้ก็คือ ที่จะให้เอวาเซลฟี่กับไก่ ห้ามให้ไก่หนีจากกล้อง ภายในเวลา1 นาที อย่างน้อย3ลูก
ห้ามให้ไก่หนีจากห้อง
กล้อง
เอ้ย หนีจากกล้อง พอแล้วค่ะจับเวลาได้เลย
5
แต่ตัวนี้ไม่ใช่ไก่ตัวนี้เป็ด
4 3 2 1เอ๊ะไหนตรวจรูปสิช่วยกล้องดูถูกไหม
นี่ค่ะ ได้ไหมคะแบบนี้
ได้ค่ะ
เย้กิจสำเร็จแล้วหนูทำภารกิจเสร็จแล้วมีสติกเกอร์ให้หนูไหมคะ
มีค่ะ นี่ค่ะ
ครบ5 อันแล้ว ให้อาหารเป็ดค่ะ มาลุมใหญ่เลย อุ้ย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  มันไวมาก
ไม่ถึง10 วิ
รู้หรือไม่ ลิงกระรอกตัวเมียที่แข็งแกร่งที่สุดและมีพรรคพวกมากที่สุด จะเป็นผู้นำ ในขณะที่ตัวผู้มีหน้าที่แค่ผสมพันธุ์เท่านั้น
วันนี้น้องไอวาสนุกมากเลยค่ะ ได้เจอทั้ง ตัวกินมด เมียนแคท แล้วก็มีแรคคูนด้วยค่ะ น้องน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ น้องไอวาแอบเห็นกิ้งก่าด้วยค่ะ ตัวใหญ่มาก กิจกรรมวันนี้ที่น้องไอวาชอบมากที่สุดนะคะ คือถ่ายลิ้นทาแมนดัวค่ะ รู้สึกว่ามันยากดีค่ะ แล้วก็สนุกด้วย แล้วก็ชอบพี่ๆวิทยากรด้วยค่ะ ให้ความรู้เอวาเยอะแยะมากมายเลย ที่ Zookeeper นั่นเองค่ะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องเอวาด้วยนะคะ เอวาแลนด์